ลาปลี
อ้าวเฮ้ย
อ้าว
ลาปลี
อ้าวเอา
อ้าว
ลาปา
แล้ว
เล่นกับฝั่งนี้เฉย
อ้าว แล้วเธอหลุดไปไหนอะ
ปลีปาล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 าอาอา
เธอไปไหนอะเฮ้ยเธอไป
ไม่รู้
อา
ไหนอะ
ฮาเลลูยาฮาเลลูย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 า
อุ้ย
ฮาเลลูยาอย่ายิงเขา
โอ้ยโอ้ยทำไมมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ทำไมเมื่อกี้มองไม่เห็นนะ
หัวทะลุกำแพงเออไม่ทะลุ
ไม่รู้
โอ้ยโอ้ยโชว์โหดโอ้ยโอ้ยเบลโชว์โหดโอ้ย
โอ้ย
เดี๋ยวนะ
ดูท่าตาย
เขายังไม่ได้ออกไปเลยนะ
ถ้าตายเธอสบายมากเลย โอ้
ฮิ
โอ้โห
เสร็จฉัน
รู้สึกว่าเบลจะเกิดไวเกินไปปะ
โอ้ได้ได้ ได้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 ทำแบบนี้ใช่ไหมได้ headshot ใช่ไหม
แล้วเราเกิดไวเหรอสงสัยเน็ตเราแรง
จะให้เล่นจริงๆเลยวะล่ะ
เขามีกรณีพิเศษสำหรับผู้หญิงว่าแบบเกิดไวขึ้นนะ
เหรอ
ไม่เกี่ยว
แหลกเขา
แม่ง
เอา
แหลก
โอ้โหไม่
กำลังยิง
เขาแหลก
ตาย
เพลินๆเลย
เขาแหลกอ้าวทำไมยิงได้วะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาจากไหนเนี่ย
เอเคเลยฮะ
โอ้ย
มาจากเบื้องล่าง
อย่าฆ่าเราเลยเรามีแค่ดวงใจกับไข่สองดวง
ฮะเดี๋ยวเราจะไม่ตายเราจะไม่ตายเพราะไอ้พวกนั้นเราจะตายด้วยตัวเอง
เรามาจากเบื้องล่าง
ลาก่อนโลกกระแสโหดร้าย
อุ้ย ไหนบอกจะลาก่อน
ลาก่อย ไม่เห็นเรื่องไงฉันตายด้วยตัวเอง
สละชีพเพื่อชาติเราจะทำตามสัญญา
สละ
โอเคนั่
ขอเวลา
อ๋อ
นคือเครดิตแล้วนะ
2 ปี
โอ้โหขาหน้าเลย
นั่นแหละโอ้โห
เดี๋ยว
อย่าร้องเพลงนั้นเดี๋ยวโดนแบน
ใช่เดี๋ยวโดนแบนกันทั้ง channel นี่แหละ
อ้าวเฮ้ยนี่ถ่ายเหรอนี่ถ่ายเหรอ
ใช่
เปล่าเปล่าพูดเล่นพูดเล่น
อ้าว
เขาเนี่ยถ่ายอยู่เดี๋ยวโดนแบนกันทั้ง channel เลย
<laughs>
ไม่บอกอ่ะจะได้ไม่ร้อง
เออ
ก็ไม่บอกว่าถ่าย
โดน
เฮ้ย
โอ้
เราจะทำตามสัญญา
ก็ เมื่อกี้ก็ ขอโทษด้วยนะคะ
เราบอกว่าอย่ายิงเราตอนเกิดอ่ะมันไม่
ขอเวลาอีกไม่
เรื่อง
ยุติธรรม
นาน
ของเจ้าพวกนี้ก็ขอโทษ
เลย
อุ้ย
ด้วยนะคะเราทำไปเพราะว่าเราไม่ได้ทำเพื่อมาล้อเราทำเพราะความรักจริงๆค่ะ
แป๊บนึง
หรือไม่อยากจะเชื่อ
ก็ไม่ต้องไม่
เราล้อด้วยความเคารพนะเราไม่ได้ล้อแบบอย่างนั้น
โอ้ย ล้อ ล้อยังไงวะล้อด้วยความเคารพ
โอ้ยโอ้ยจะโอ้ วัวเก็บสองผู้หญิงสมัยนี้โหดจัง
ทำไมแฟนผมจากถึงเลย
เขาไม่โหด เขาออกจะซื่อสัตย์
โอ้ย
บ๊ายบาย
อ้าวนั่นไง
โอ้ย
โดนหญิงเก็บ
โหดด้วยโหดด้วย
โอ้โดนยิง เก็บว่ะ
triple kill เหรอ triple kill เหรอ
อะไรเนี่ย
triple kill เหรอได้เดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวจะ โอ้ยเดี๋ยวแก้ให้เดี๋ยวแก้ให้ อันนึงโอ้ติดเสา
ยังไงแกก็แก้ปมฉันไม่ได้หรอก
เอเอ บอก
คือชอบ โอ้
พูด
นั่นไง
ควักมีดมาฟันไม่ทัน
ง่ายๆคือแกแก้สันดานฉันไม่ได้หรอก
อันน่าเดี๋ยวแก้ให้ดู
บอกแล้วเราเซียนออดิชั่น
เดี๋ยวแก้ให้ดู
ฮะ <laughs> เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวแก้ให้ดู
มันมีรับลมคมในเปล่าวะ วินั่นไง อดเก็บ
อืออ้าว
โอ้โห
เฮ้ย
ยังจะโดนนั่นไง
เดี๋ยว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  แม่นเลยปะ
จะได้กินไก่ย่าง5 ดาวแล้วเย้
เฮ้ยใครก็ได้รับผมเข้าแคนทีนะ
อ่า
อยากเข้า
ตอนนี้สิ
ทีมแคนใช่ผมเข้าแคนนะมีคนรับเข้าแคนแต่ต้อง test ก่อนนะ
ไม่ไหวแฮะ
test ก่อนนะ clan ผมมาต้อง
กูจะที่
test ก่อน
โอ้ยโอ้ยมาจากไหนโอ้ย
กูเอง
แตก
เรา
มันมี
เห็น
ว่านายเป็นนินจาแล้วแหละเราไม่เห็นตัวนายเลย เห็นแต่ลูกตะกั่วเข้าหน้าเลยเนี่ย
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยหลังมันไงกูว่า
จะว่าโปก็ไม่ใช่นะเพราะโปโดน
มันไม่
โอ้ย
หมดแล้ว
โอ้โหแล้วแม็กมันปืนมันเปลี่ยนช้านะ
แล้วเลือดเราเหลือ6 นี่เป็น
เดี๋ยวนี้เราใส่ทุก item ฮะ
ปุ้
ปัญหา
งปุ้
นั่นไง
ง
สับช้านะ
โอ้เป่งเลย
กินไก่ย่าง5 ดาวเลย
เฮ้ยเรา
บอก
เดี๋ยว
ว่า
แล้วเดี๋ยว
พวกนายอยู่ด้วยกันนะเดี๋ยวเราเรียกแคนมา
เรา test ไม่ผ่านแน่เลย
โอ้ยโอ้ยรู้ได้ไงเนี่ย
ก็เห็นวิ่งขึ้นไปอ่ะ
วิ่งตามขึ้นมา
โอ้โหแต่นี่กินอะไรเป็นอาหารครับเนี่ยกินหญ้าใช่ไหม
ก็ฉันตายแล้วแกวิ่งผ่านขึ้นไปทางกระไดนะ
อ้าวนั่นก็ไม่ต้องมองสิครับจะได้ไม่ต้องเห็นอุ้ยอุ้ยมะนาว
แต่
เฮ้ยเกือบจะได้คิวคนแล้ว
เฮ้ย เอามะนาวคืนไหมครับเราไม่รับเราไม่เอา
แง้ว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 ไม่โดน
โอ๊ย
อย่าหันหลัง
ฉันไม่หันหลังหรอก
โอ้ใช่เหรอใช่เหรอไม่หันหลังไม่หันหลังไม่หันหลัง
เราจะเดินตรงไปอย่าง
อ้าวแย่หมดเลย
ลาช็อต
เดียวเราจะไม่หันหลัง เรื่องอะไรจะหันหลังกลับล่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้โห triple kill
ให้ผมชวนแคนผมมาเล่นได้ไหม
ไม่ต้อง
อะไรนะ แฟนเหรอโอ้โหจัดมา
แคน
อ้าวจ้า
โอ้ยแกจะพาพัดลมมาเล่น
โอ้ย
ตอนนี้แคนเล่นกันอยู่สองคน
ด้วยเหรอ
ได้สามดิ
แกจะพาพัดลมมาเล่นด้วยเหรอ สตรงสติไปหมดแล้วพาพัดลมมาเล่นด้วย
เออมันติดหน้ากากยิงไม่ติด
โอ้โห
นี่เธอกินอะไรก่อนเข้ามาเล่นไหมเนี่ยหรือว่าดมอะไรก่อนมา
ทำไม
เมื่อกี้กินช็อกโกแลต
ทำไมอ่ะ
กินกัญชา
โดมมา
กัญชาใช่ไหม
โอ้ยเมื่อกี้เสียง
เมื่อกี้กินช็อกโกแลตโดมมา
โอ้
เยี่ยม
ทำไมชอบเล่นหลัง
โอ้
ก็เราเป็นคนชอบเล่นสบู่ตกนี่
กูจ้าตายเลยดิ
เฮ้ยเราว่าเรา test ไม่ผ่านแน่เลย
เออ
เราว่าเรา test ไม่ผ่านแน่เลย
โอ้ถ้าตาย
โอ้โหนี่ขนาด 3 คนนะเนี่ย
เอวหัก
เฮ้ยนายยืนบังเราเนี่ย ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
เฮ้ยทำไมได้ตั้ง 30อ่ะ ไม่น่าเชื่อ
ก็ไม่ใช่เพราะเบลอะนะเพราะอีกคนนึงต่างหากโหดกว่าเยอะเลย
นั่น
ใครไม่เชื่อเบิร์ดเลย
ลูกมะนาวจ้า
ไม่รับจ้า
ทำไมไม่รับจ้าเดี๋ยวนี้มะนาว
สวัสดีจ้ะ
เฮ้ย
แพงนะ
เราว่าเรา test ไม่ผ่านแน่เลย
เทสอะไร
อ๋อ
test เข้าแขน
อ๋อ
นี่ไม่
ต่อ
นึกว่าไม่ผ่านจริงเหรอ
เราแค่เป็นผู้หญิงเราก็เข้าได้แล้วไม่ต้องเทสอะไรเลย
โอ้โห
แค่เดินไปขอเข้าแคนหน่อยค่ะให้เลย
มารยาหญิงเขาเรียกว่ามารยาหญิงครับ
แต่แคนเราเทสนะ
โอ้ยายหยีฉันตายแล้ว
จริงๆเรา ว่าเรา test ไม่ผ่านแน่เลย
เอ๊ะท่าตาย <laughs> ท่าตายเหมือนท่านอน เหมือนนอนแบบปกติเลย
เฮ้ยอ๊ะ
ไม่รู้เรื่อง
เฮ้ยจริงๆนะเราว่าเรา test ไม่ผ่านแน่เลย
เฮ้ยเชื่อเรานายผ่าน โอ้
เทสอะไรอ่ะ
เราว่าไม่ผ่าน
เข้าแขนใครอะ
เข้าแทนไทย
test อะไร test อะไร
โอ้
นานานา
เอาล่ะ
มีคนหนึ่งอ่ะ
ปีกซ้ายระวังปีกขวาด้วยระวังโดนหัก
เอ้ยลืมไปว่าหัวหน้าแคนตอนนี้ไม่อยู่
อ่า
ไปเสวยสุขที่ไหนไม่รู้
เดี๋ยว เราเป็นแทนให้เดี๋ยวเราเป็นแทนให้ไม่ต้องห่วง
เกลือ
แตก โอ้
อุ้ย
โหวันนี้ไม่แตก
เดี๋ยวดูท่าตาย
โอ้โหโหดเกินไปแล้วโหดเกินไป
ลืมใส่เกราะมา
ขาต่อขา
แล้ว
ลืมใส่เกราะมา
ไม่สะทกสถาน
เดอดังเดอเดอดัง
เรา ตอนนี้เราเล่นกากประมาณสุดในทีมแหละ
เฮ้ย
เดอดังเดอเดอเดอดังเดอ
แย่งคิวฉันฉันจะคิวนายสี
หนูขอโทษ ขอโทษอ่ะยิงไป
แตกอีก
เอื้อ
ยิงไป
หน้าหงาย
ทำไมไม่ยิงอ่ะ
ล้อเล่นทีมเวิร์กถูกแล้ว
เบลทำไมไม่ยิงอ่ะเบล
<laughs> ฮะ รู้ไหมทำไมไม่ยิง เป็นลมแดดก่อน
ทำไมกูรู้สึกกากลงวะ
โอ้ยแตกง่ายไปหน่อยไหมเนี่ย
โอ้แป๊บเดียวแตกอะอะไรวะไม่อึดเลย
เฮ้ยเห็นไหมแป๊บ
โอ้ยเห็นแวบ
แตก
อืมเอ้ยทำไมหน้ากากเรากากจังเลย
ไม่มีด้วยซ้ำอ่ะเบลหน้ากากอ่ะ
เหรอก็ใส่อยู่นี่
ๆก็ เพราะ
อุตส่าห์ซื้อ
ใส่อยู่
เธอใส่ไงเลยกากถอดเลยมันจะได้ไม่กาก
มา
ตอนนี้เราไม่ได้ใส่หน้ากากตอนนี้เราใส่หน้าเสือ
ใส่ เราใส่หน้าเทพอยู่
ส้มเหรอส้มเหรอส้มเหรอ
โอ้โห ผู้หญิงคนนี้ตาดีไปแล้ว
เอ๊ะ
เอ้า โอ้โห
โถ
ตีลังกา
นี่เราอุต
เอ้ยโดนพิษเอ็ก
เลยกู
ส่าห์ใส่แว่นกันแดดเล่น
วี
โอ้ยใครเพี้ยงระเบิดครับ
เรียกอะไรมา
มะนาว
ระวังระวังระวัง
วิ เอ้ยทำไมไม่อันนี้วะ
โอ้เคทูเหยียดหยามมาก
ทำไมไม่สะทกสะท้านอ่ะ
เออเคทูแม่ง
ทำไม
เมื่อก่อน
นี่เธอเป็น
ในดีก่อนนี่เคทูอาวุธหลักเราเลยนะ
The Hulk ปะเนี่ยโดนระเบิดไม่ตาย
โถเอ้ยทำไมโดนเคสอง
เฮ้ย ทีละคน
ทำไมโดนเคสองยิงวะ
K2 เขาเรียกว่า
โอ้
K2
อ่ะเราซอกกาวอ่ะเราชาวบุรีรัมย์
เปลี่ยนปืนไม่ทันอะ
โคตรของ
อือหือ
เราชาวเชียงใหม่
เราชาวบุรีรัมย์
โอ้
ป้อคิงหยังซักกำบอ
โอ้โห
อีสังนอ
เราบอกแล้วเราเล่นไม่เป็น
เฮ้ย
ซักกำบอซักกำบอ
ล็อกอยู่
เรา เราเล่นพีบีไม่เป็นนะ
ซักกำบอซักกำบอซักกำบออื้อหือซักกำบอ
หัวแตกง่ายจังวะ
ไม่ใส่หน้ากากนะโอ้
ก็ใส่อยู่นี่
ก็เห็นใส่นะ แต่คนนี้เห็นแตกอ้าวแตกเหมือนกัน
ปืนมันยิงรัวเปล่า
ไม่หน้ากากเรามันกากหน้ากากเรา
อันนี้คิดนะครับ
มามาสลับกันได้ไหมครับมา
ไม่ได้มีอะไรช่วยเลย หน้ากากมีประวัติเฉยๆ
ลองครับ ลองครับมาครับมาไป ปืน อ๋อ
ยิงแม่ง
ลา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 
คิดถือคู่ได้ไหม
ใช้ไปแล้ว
โอ้ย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 กด
อัพเลย
enter เมื่อกี้โอ้เซ็งไง
กด enter แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
กดแชท
เฮ้ยเรา
เฮ้ยแป๊บนึงอย่าพึ่งนะเราอยากลองปืนนี้จังเลยขี้เกียจแฮะ
เล่นพีบีไม่เป็นอ่ะ
โอ้ยกำลังจะเก็บปืนอยากลอง
อักเหรอ
โอ้ยโหดโหดไปไหนข้างหลังข้างหลัง
นี่หนู
บ๊ายบาย
นะ
เฮ้ยเราว่า